สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการสอนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา
ค่ะ
ที่เขาสอนกันในวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับเด็กป .4 นะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เรามีข้อมูลเบื้องหลังเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ คือมีทั้งไฟล์เสียงที่แบบบันทึกบรรยากาศจริงในห้องเรียนมาเลย
อ๋อ ได้ยินเสียงจริงเลย
ใช่ค่ะ ได้ยินเสียงครู เสียงเด็กๆทำกิจกรรมกันจริง ๆ แล้วก็มีแผนการจัดการเรียนรู้ด้วย อันนั้นก็จะบอกรายละเอียดเป้าหมายขั้นตอนอะไรพวกนี้ครบเลยค่ะ
ค่ะ
เป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่าไอ้แนวคิดเรื่องตรรกะเนี่ยที่มันฟังดูเหมือนจะยากๆนะครับสำหรับเด็กประถมเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
เขาทำให้มันเข้าถึงง่ายแล้วก็สนุกได้ยังไง ซึ่งเราเห็นว่าเขาผสมผสานกันได้น่าทึ่งมาก ระหว่างวรรณคดีไทยอย่างรามเกียรติ์
ค่ะ รามเกียรติ์เลย
กับเครื่องมืออย่าง Blocky Games แล้วก็มีGamification ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นการผสมผสานที่แบบฉลาดมากเลยนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่าพอทำจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ เริ่มจากบรรยากาศในห้องเรียนก่อนเลยไหมครับ ไฟล์เสียงนี่บอกอะไรเราบ้างครับ
โห ในไฟล์เสียงนี่คือ มีชีวิตชีวามากเลยค่ะ เด็กๆป .4 นี่ดูตื่นตัวกันมาก ตอบคำถามเสียงดังฟังชัดเลย
ครับครับ ผมก็ได้ยินเหมือนกัน
คุณครูเองก็ดูจะนำกิจกรรมได้ดีมากนะคะทำให้เด็กๆมีส่วนร่วมตลอดเลยค่ะ
อืม อืม นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับ แล้วพอเข้าหัวข้อการใช้เหตุผลเชิงตรรกะเนี่ย คุณครูเขาเริ่มยังไงครับ ไม่ได้เริ่มแบบนิยามยากๆเลยใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ เขาเชื่อมโยงกับสิ่งที่เด็กคุ้นเคยก่อน อย่างเช่นถามว่าเวลาจะเล่นเกมให้ชนะต้องทำยังไง เด็กๆก็ตอบกันใหญ่เลยค่ะ แบบต้องฝึกบ่อยๆ ใจเย็นๆ
อ๋อ ครับครับ
ใช้ความคิดวางแผนอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็คือพื้นฐานของการคิดอย่างเป็นระบบนั่นแหละค่ะ
อืม อืม แล้วครูถึงค่อยๆ สรุปเป็นนิยามง่าย
ใช่ค่ะ ครูสรุปง่ายๆว่า เหตุผลเชิงตรรกะก็คือการคิดอย่างมีเหตุมีผล มีขั้นตอน ซึ่งก็ตรงกับในแผนการสอนนะคะ ที่อธิบายว่าเป็นการคิดเพื่อแก้ปัญหา หรืออธิบายการทำงาน หรือคาดการณ์ผลลัพธ์อย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ
ๆ ตัวอย่างที่ครูยกมาในห้องเรียนก็ชัดเจนมากเลยนะครับ เรื่องข้ามถนนหน้าโรงเรียน
อันนี้ชัดเจนมากค่ะ เด็กๆตอบได้ทันทีเลยว่า ต้องมองซ้าย มองขวา
ครับ
แล้วก็รอจนรถไม่มี หรือรถจอดถึงจะข้ามได้ มันคือการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ที่ใช้ตรรกะเป็นขั้นตอน เห็นภาพชัดมากสำหรับเด็กป .4 ค่ะ
พอปูพื้นฐานเรื่องตรรกะในชีวิตประจำวันเสร็จแล้วเนี่ย จุดที่น่าสนใจมากๆเลยคือการดึงเอาวัฒนธรรมกับเกมเข้ามาใช้ ตรงนี้เขาทำได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ จุดนี้เป็นการออกแบบที่ต้องบอกว่าแยบยลมากนะคะ ครูเริ่มด้วยการทายภาพตัวละครจากรามเกียรติ์ก่อนเลย
อ๋อ เอาเรื่องที่คุ้นเคยมา
ใช่ค่ะ ซึ่งเด็กๆก็อาจจะพอคุ้นๆกันอยู่แล้ว หนุมานทศกัณฐ์อะไรแบบนี้
ครับ เด็กๆตอบได้เลยไหมครับ
ตอบได้เร็วมากค่ะหนุมานครับ ทศกัณฐ์ครับ แล้วก็รู้ด้วยว่ามาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เป็นการเปิดประเด็นที่แบบดึงความสนใจได้ดีมากเลยค่ะ
แล้วก็มีเรื่องเงินจำลองที่ครูให้เป็นรางวัลด้วยใช่ไหมครับ อย่างในเสียงบอกว่าตอบถูกได้ 500 หน่วย อันนี้มันส่งผลต่อแรงจูงใจเด็กยังไงบ้างครับ นอกจากแค่สะสมแต้มเฉย
อ๋อ การให้รางวัลเป็นเงินจำลองนี่น่าสนใจค่ะ คือมันไม่ใช่แค่แต้มลอยๆนะคะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนจะจับต้องได้ ถึงแม้จะเป็นของจำลองก็เถอะ
ๆ ครับ
แล้วมันมีเป้าหมายชัดเจนด้วย คือเอาไปใช้ประมูลของรางวัลตอนท้ายชั่วโมง ตามที่แผนการสอนบอกไว้
อ๋อ มีประมูลด้วย
ใช่ค่ะ มันเลยสร้างแรงจูงใจแบบ มีเป้าหมายระยะสั้นที่ชัดเจน ซึ่งเหมาะกับเด็กวัยนี้มาก แล้วการที่ต้องสะสมเนี่ย มันทำให้ทุกกิจกรรมย่อยๆ มันดูมีความหมายมากขึ้นด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วการใช้รามเกียรติ์นี่มันมีนัยยะมากกว่าแค่ทำให้สนุก หรือว่าเกี่ยวกับเป้าหมายการเรียนรู้อื่น ๆ ด้วยไหมครับ
มีค่ะ ในแผนการสอนเขาระบุชัดเจนเลยนะคะ ถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อ 1 คือรักความเป็นไทย
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นการใช้รามเกียรติ์เนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่เอามาเป็นฉากหลังเฉยๆ แต่เป็นการบูรณาการเนื้อหาวัฒนธรรม เข้ากับวิชาวิทยาการคำนวณอย่างตั้งใจเลยค่ะทำให้การเรียนรู้มันมีมิติทางวัฒนธรรมเพิ่มเข้ามาด้วย
เข้าใจแล้วครับ พอเด็กๆสนใจแล้วมีแรงจูงใจแล้วก็เข้าสู่กิจกรรมหลักที่เป็นหัวใจสำคัญเลย คือ Blocky Game ในธีมรามเกียรติ์ที่ทำเป็นกลุ่ม
ถูกต้องค่ะ กิจกรรมนี้เขาให้นักเรียนจับกลุ่มกันกลุ่มละ 3 คน แล้วก็ช่วยกันวางแผน ใช้สัญลักษณ์ลูกศรนี่แหละค่ะ เดินหน้า ซ้ายขวาลงล่างอะไรแบบนี้
ครับครับ
เพื่อเขียนลำดับคำสั่งนำทางตัวละครรามเกียรติ์ในตาราง ให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้
ในไฟล์เสียงนี้มีตัวอย่างภารกิจหลายข้อเลยนะครับ ดูเหมือนจะค่อยๆ ซับซ้อนขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่เดินไปเฉย
ใช่เลยค่ะ ภารกิจที่บันทึกเสียงไว้มีประมาณ 5 ภารกิจได้ค่ะ เริ่มจากง่ายๆก่อน เช่น พาทศกัณฐ์ไปกรุงลงกา ใช้คำสั่งประมาณ 5 ขั้นตอน
ๆ อืม
แต่ภารกิจหลังๆ นี้จะซับซ้อนขึ้นอย่างพานางสัมมนขาไปหานางสีดา หรือกลับเมืองหรือไปหาทศกัณฐ์จำนวนขั้นตอนก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 6 7 หรือมากถึง 9 ขั้นตอนเลยค่ะในบางภารกิจ
การที่มันค่อยๆ ยากขึ้นแบบนี้เนี่ย มันฝึกทักษะอะไรเพิ่มเติมครับ นอกจากการเรียงลำดับคำสั่งพื้นฐาน
ต้องฝึกหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการวางแผนที่ต้องรอบคอบขึ้น เพราะพอก้าวเลือกขึ้นโอกาสพลาดมันก็สูงขึ้นถูกไหมคะ
ครับครับ
อย่างที่สองคือบางภารกิจเริ่มมีเงื่อนไขหรือว่ามีอุปสรรคเข้ามาด้วย อย่างในเสียงครูจะย้ำเลยว่า ห้ามข้ามสะพานนะ โดนลงน้ำก็ไม่ได้อะไรแบบนี้
อ๋อ มีข้อจำกัด
ใช่ค่ะ อันนี้มันจะบังคับให้เด็กต้องคิดหาเส้นทางอื่นที่ไม่ใช่แค่ทางตรงที่สั้นที่สุด ซึ่งมันก็เริ่มใกล้เคียงกับการแก้ปัญหาในโลกจริงที่มันมีข้อจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
แล้วการที่ให้ทำเป็นกลุ่ม 3 คนนี่มีข้อดียังไงบ้างครับ จากที่ฟังในเสียงเหมือนมีการคุยกันถกเถียงกันด้วย
ค่ะ การทำงานกลุ่มเล็กๆ แบบนี้มันช่วยส่งเสริมทักษะการทำงานร่วมกัน การสื่อสารกัน แล้วก็การประนีประนอมความคิดเห็นกันด้วยนะคะ อย่างในภารกิจสุดท้ายที่พาทศกัณฐ์ไปหานางสีดาเนี่ย จะได้ยินเสียงเด็กๆ เถียงกันเรื่องจำนวนช่อง ว่าจะเลี้ยวขวากี่ช่องดี 2 หรือ 3 ช่อง
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งมันก็นำไปสู่การตรวจสอบแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน คุณครูเองก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ชี้แนะ คอยกระตุ้นมากกว่าจะบอกคำตอบไปเลย
อืม
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเป้าหมายในแผนการสอนนะคะ เรื่องทักษะชีวิต การทำงานร่วมกับคนอื่น
ดูเหมือนกิจกรรมกลุ่มนี้จะเน้นการปฏิบัติ การเรียนรู้ร่วมกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วครูฮกประเมินผลส่วนนี้ยังไงครับ
ในแผนการสอนมีเกณฑ์การประเมินหรือ rubrics นะคะสำหรับกิจกรรมกลุ่มโดยเฉพาะเลย ซึ่งเขาจะวัดทั้งเรื่องความร่วมมือ การวิเคราะห์ปัญหา ความสามารถในการเขียนลำดับคำสั่ง หรือการแก้บั๊กแล้วก็ความสำเร็จของภารกิจด้วยค่ะ
ครับ แล้วผลเป็นไงบ้างครับ
แสดงว่านักเรียนส่วนใหญ่สามารถทำงานร่วมกัน แล้วก็แก้ปัญหาตามโจทย์ได้ดีค่ะ
แต่การเรียนรู้เรื่องตรรกะเนี่ย มันก็ต้องมีความเข้าใจส่วนบุคคลด้วย มีกิจกรรมที่เน้นตรงนี้ด้วยไหมครับ
มีค่ะ หลังจากกิจกรรมกลุ่มแล้วก็มีกิจกรรมเสริมทักษะรายบุคคลค่ะ เป็นการเล่นเกม Blocky Game บนคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต ชื่อเกมล่าสมบัติป่าลึกลับกับนักคิดตัวจิ๋ว ซึ่งก็น่าจะเป็นเกมแนว Blocky Maze ทั่วไปนะคะ
ครับ ภารกิจคืออะไรครับ แตกต่างจากกิจกรรมกลุ่มยังไงบ้างครับ
ภารกิจคล้ายๆกันค่ะ คือลากบล็อกคำสั่งลูกศร เพื่อพาตัวละครคราวนี้เป็นหมีนะคะ ไปอย่างเป้าหมายคือสมบัติ
อืม
แต่จุดเน้นที่สำคัญเลยคือ ครูย้ำว่าเอาระยะทางที่สั้นที่สุดนะ
อ๋อ หาทางที่สั้นที่สุด
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการท้าทายให้นักเรียนคิดหาคำตอบที่มีประสิทธิภาพสูงสุด หรือ optimized solution ไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จ แต่ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
เป็นการประเมินความเข้าใจเชิงตรรกะ แล้วก็การวางแผนของแต่ละคนจริง ๆ เลยค่ะ
การให้หาทางที่สั้นที่สุดนี่น่าสนใจนะครับ มันผลักดันให้คิดลึกขึ้นไปอีก แล้วหลังจากเล่นเกมนี้แล้วมีการประเมินผลอย่างเป็นทางการอีกไหมครับ
มีค่ะ เป็นแบบทดสอบหลังเรียนออนไลน์ มี 3 ข้อรวม 15 คะแนน อันนี้ทำรายบุคคลเลย ซึ่งรูปแบบก็ยังคงเป็นเกม หรือสถานการณ์จำลองนะคะ เพื่อวัดทักษะการคิดเชิงตรรกะโดยตรงเลย
ข้อสอบเป็นแนวไหนบ้างครับ ยังเกี่ยวกับรามเกียรติ์อยู่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวกับรามเกียรติ์โดยตรงแล้วค่ะ ข้อแรกเป็นเกมเขาวงกตคล้ายๆเดิม ให้หาเส้นทางสั้นสุดจากจุดเริ่มต้นไปจุดหมาย ข้อ 2 เป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์ เช่น ให้เรียงภาพขั้นตอนการปลูกต้นไม้ให้ถูกต้อง
อ๋อครับ
ข้อ 3 เป็นการจับคู่เหตุกับผล ให้เลือกผลลัพธ์ที่น่าจะเกิดจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือวัดทักษะการคิดเชิงตรรกะในรูปแบบต่างๆ กันไปค่ะ
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ เด็กๆทำได้ดีไหมหลังผ่านกิจกรรมมาทั้งหมดแล้ว
ผลค่อนข้างดีเลยค่ะ ระบบทดสอบเนี่ยเขาแจ้งผลทันทีเลย ซึ่งเป็นการให้feedback ที่รวดเร็วมาก
อืม ดีเลย
คะแนนท้ายแผนการสอนก็แสดงว่านักเรียนส่วนใหญ่ทำได้ในระดับดีและดีมากค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ชี้ว่าวิธีการสอนแบบนี้น่าจะบรรลุเป้าหมายในการพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ครบถ้วนดีนะครับ ตั้งแต่สร้างแรงจูงใจ ฝึกปฏิบัติกลุ่ม ฝึกเดี่ยว แล้วก็ประเมินผล แล้วที่ว่ามีประมูลตอนท้ายนี่มันเป็นยังไงครับ
อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่เด็กๆ รอคอยที่สุดเลยค่ะ <laughs> คือการนำเงินจำลองที่สะสมมาทั้งชั่วโมง ทั้งจากการตอบคำถาม การทำภารกิจกลุ่มสำเร็จเนี่ย เอามารวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้น จาก 6 กลุ่มเล็ก เหลือแค่ 2 กลุ่มใหญ่
อ๋อ รวมพลังกัน
ใช่ค่ะ เพื่อใช้ประมูลขนมที่คุณครูเตรียมไว้ให้
บรรยากาศในเสียงตอนประมูลนี้คึกคักสุดๆเลยนะครับ ได้ยินเสียงเชียร์ เสียงสู้ราคากันน่าดู
ใช่เลยค่ะ สนุกสนานมาก คุณครูก็ทำหน้าที่เหมือนผู้ดำเนินการประมูลเลยนะคะ ตั้งราคาเริ่มต้น กำหนดขั้นต่ำในการเสนอราคาเพิ่ม เด็กๆ ก็แข่งกันเสนอราคาอย่างสนุกเลย
ครับครับ
ราคาปิดประมูลนี่มีตั้งแต่ 3,500 ไปจนถึง 5,000 หน่วยเงินจำลองเลยนะคะ
โห สู้กันสุดตัว
ค่ะ มันเป็นทั้งรางวัลสำหรับความพยายาม แล้วก็เป็นกิจกรรมผ่อนคลายที่สนุกสนานปิดท้ายชั่วโมงเรียนไปเลย แต่คุณครูก็ไม่ลืมสอดแทรกเรื่องการแบ่งปันนะคะ ย้ำให้เด็กๆนำขนมไปแบ่งเพื่อนๆในกลุ่มด้วย
ถือว่าเป็นการปิดท้ายชั่วโมงเรียนที่ทั้งให้รางวัล แล้วก็สร้างความทรงจำที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วครูได้สรุปบทเรียนในภาพรวมอีกครั้งไหมครับ ตอนท้ายสุด
มีสรุปสั้นๆ ค่ะ ครูถามนางว่า เวลาเราจะทำอะไรเราต้องเป็นยังไงคะ แล้วก็ช่วยสรุปเน้นย้ำเรื่องต้องมีสติ ตั้งใจ เป็นการดึงกลับมาที่ทัศนคติพื้นฐานที่สำคัญต่อการเรียนรู้และการแก้ปัญหาค่ะ
โอเคครับ พอได้เจาะลึกทั้งจากแผนการสอนแล้วก็เสียงในห้องเรียนจริง ๆ เนี่ยทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ว่าการสอนเรื่องที่อาจจะดูนามธรรมอย่างเหตุผลเชิงตรรกะเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถทำให้สนุก แล้วก็มีส่วนร่วมได้จริง ๆ ด้วย ด้วยการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างวัฒนธรรม เกม แล้วก็เทคโนโลยี
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่แค่การเอาเกมมาใส่ หรือเอาเรื่องรามเกียรติ์มาแปะเฉยๆนะคะ แต่มันเป็นการออกแบบที่เชื่อมโยงกันอย่างมีเป้าหมายจริง
อืม
ๆ ตั้งแต่การสร้างแรงจูงใจ การออกแบบภารกิจที่ค่อยๆ ท้าทายขึ้น ทั้งแบบกลุ่มแบบเดี่ยว ไปจนถึงการวัดผลการให้รางวัล มันแสดงให้เห็นถึงการเรียนรู้เชิงรุกหรือ active learning ที่มันได้ผลจริง ๆ ค่ะ
การได้ยินเสียงเด็กๆ เถียงกันตอนทำภารกิจ หรือตอนลุ้นประมูลเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่านี่คือการเรียนรู้ที่มีชีวิตชีวาจริง ๆ นะครับ มันต่างจากภาพจำการเรียนแบบนั่งฟังบรรยายไปเลย
ใช่เลยค่ะ
การฝึกคิดแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนในบรรยากาศแบบนี้ มันน่าจะช่วยให้เด็กๆ ซึมซับทักษะนี้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ดีขึ้นไหมครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากเลยค่ะ เพราะการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำหรือ learning by doing เนี่ย ในบริบทที่มันสนุกท้าทาย มันมักจะสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งแล้วก็จดจำได้นานกว่านะคะ
ครับ
การที่เด็กๆ ได้ฝึกคิดเพื่อเล่นให้สำเร็จ แล้วก็ได้รับรางวัลตอบแทนเนี่ย มันเหมือนเป็นการสร้างเงื่อนไขเชิงบวกให้กับการใช้ตรรกะ ซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อทัศนคติในการแก้ปัญหาอื่นๆ นอกห้องเรียนด้วยค่ะ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดตามนะครับ คือการเลือกใช้รามเกียรติ์เป็นธีมเนี่ย แม้จะช่วยเรื่องบูรณาการวัฒนธรรมได้ดี แต่ว่าตัวละครหรือเนื้อเรื่องบางส่วน มันก็มีความซับซ้อนทางศีลธรรมอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
อย่างบทบาทของนางสมนักขาที่แบบนำไปสู่ความขัดแย้งใหญ่โตเลย การใช้เรื่องเล่าแบบนี้ในการสอนตรรกะเนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบหรือเปิดมุมมองอื่น ๆ ให้เด็ก ๆ ด้วยไหมครับ นอกเหนือจากการแค่วางแผนเดินในตาราง
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือแม้เป้าหมายหลักจะเป็นการสอนตรรกะนะคะ แต่การวางกรอบปัญหาด้วยเรื่องเล่าที่มีตัวละครซับซ้อนแบบนี้เนี่ย มันก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดคำถาม หรือการตีความในระดับที่ลึกกว่าแค่การทำภารกิจให้สำเร็จก็ได้นะคะ
เช่น
เช่นว่าทำไมตัวละครถึงทำแบบนั้น การกระทำนั้นมันนำไปสู่อะไรต่อ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าคุณครูอาจจะไม่ได้ลงลึกในประเด็นนี้โดยตรงในชั่วโมงวิทยาการคำนวณนะคะแต่มันก็อาจจะเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ของการคิดวิเคราะห์เชิงคุณค่า
ครับ
หรือการมองปัญหาจากหลาย ๆ มุมมองที่อาจจะงอกเงยขึ้นในตัวเด็กได้เหมือนกันนะคะ
จริงด้วยครับ มันอาจจะไม่ได้วัดผลออกมาเป็นคะแนนตรรกะโดยตรงนะ แต่มันคือการเปิดโลกทัศน์ให้เด็กได้เชื่อมโยงเรื่องราว แรงจูงใจแล้วก็ผลลัพธ์เข้าด้วยกัน
อืม
ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในการสอนรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดต่อยอดไปอีกนะคะว่า นอกจากการพัฒนาทักษะตามเป้าหมายหลักแล้วเนี่ย การเรียนรู้ผ่านเรื่องเล่า ผ่านบริบทที่มันสมบูรณ์แบบนี้ มันจะสร้างผลกระทบเชิงบวกในด้านอื่น ๆ ให้กับผู้เรียนได้ยังไงบ้าง ซึ่งก็น่าจะเป็นคำถามที่ดีสำหรับผู้ที่สนใจจะนำแนวทางนี้ไปปรับใช้ต่อไปค่ะ